สวัสดีครับ วันหวยออกนะครับพี่น้อง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮงๆกันทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องที่วัดดวงในช่วงบ่ายวันนี้ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้นะครับพี่น้องกระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุมเซาเวสเนี่ยชั้นฐานเมฆยังคงมีทิศทางการพัด เข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะฮะเป็นแนวลมตะวันตก และก็เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือบางส่วนด้วยกดหัวลงด้วยบางครั้งเห็นไหมครับพี่น้อง ปกคลุมพื้นที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ โดยกระแสลมนั้นยังคงพัดยกนะฮะพัดยกขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน ด้วยความเร็วลมที่มีสปีดกำลังในระดับอ่อนถึงปานกลาง พี่น้องมองแนวลมง่ายๆก็ตามลูกศรสีแดงที่ผมทำไว้นั่นแหละครับ ในขณะที่ภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนที่พัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่บ้านเรานะฮะ ในวันนี้ทางพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีกระแสลม ตะวันออกนะพัดเข้ามาปกคลุมเป็นแพใหญ่ด้วยกำลังปานกลางขึ้นไป ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับก็ภาคใต้ทั้งหมดนั่นแหละครับ ในขณะที่พื้นที่ทางตอนบนของไทยในเหนืออีสานกลางตะวันออก เป็นยังไงครับพี่น้องมองแล้วพื้นสเกลของลมระดับบนนั้นอ่อนอีกแล้วนะครับเป็นสีน้ำเงินเลยอีกแล้วนะฮะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ลมระดับบนอ่อนลงเมื่ออ่อนลงความแปรปรวนมันก็จะสูงขึ้น โดยการพัดพาของกระแสลมระดับบนยัง มาจากทิศตะวันตกเป็นหลักนะครับพี่น้องเห็นไหมครับด้านบนขนาดเดียวกันก็มีหมุนตามเข็มนาฬิกาบ้าง เป็นบางส่วนนะฮะปกคลุมในพื้นที่นะฮะ โดยเฉพาะในบริเวณทะเลจีนใต้เห็นไหมครับ จริงๆลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับพี่น้องตอนสายๆช่วงตอนส่งข้อมูลประมวลผล โมเดลพื้นกระแสลมนะฮะก่อนเที่ยงนะฮะผมเห็นลมระดับบนที่เป็นแอนตี้ไซโคลนในทะเลจีนใต้ขยับวง เข้ามาใกล้ประเทศไทยของเรามากขึ้นในช่วงบ่ายจึงส่งผลให้ ก็ฝนก็หายไปนั่นแหละครับตามฟอร์มนะฮะหายไปเยอะนะฮะไม่ได้เป็นไปตามโมเดลเมื่อวานนี้ พี่น้องก็มองแนวลมตามลูกศรสีเหลืองนะครับสำหรับลมระดับบน เมื่อมวลอากาศและกระแสลมคู่ขนานที่เป็นปัจจัยกำหนดทิศทางต่อสภาวะอากาศของประเทศไทยนะ ประเทศไทยของเรานะครับพี่น้องเป็นลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ภาคเหนือนะฮะภาคอีสานด้วยลมมรสุมยังพัดยกนะฮะก็ยังคงมีโอกาสฝนจะตกได้มากกว่าเขานะฮะ ฝนจะยกตัวได้ดีกว่าเขาก็ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ฝนยังคงยกตัวได้เป็นหย่อมๆเป็นบางแห่งนะฮะจากทิศทางการพัดของลมมรสุมที่ไม่เอื้อนั่นเองครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะตอนกลางถึงตอนล่างวันนี้นะฮะพื้นที่ยังคงมีโอกาสฝนยกตัวตกได้ในหลายจังหวัดซึ่งเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางโดยทั่วไป จากกระแสลมตะวันออกพัดปกคลุมแต่ลมมรสุมนั้นพัดเข้าพื้นที่ด้วยกำลังอ่อนมากครับ โดยตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ สิบหก สิงหาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พี่น้องมองภาพรวมโมเดลนะฮะ ภาพรวมของโมเดลคร่าวๆก่อนที่คาดการฝนในวันนี้ เห็นไหมครับทุกท่านจะเห็นโอ้โหฝนเยอะเลยนะครับ นะโมเดลนั้นคาดหมายให้ประเทศของเรานั้นวันนี้มีฝน ปานอะไรครับเหมือนกับหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมหรือร่องมรสุมพาดผ่านกลางประเทศเลยทีเดียวใช่ไหมครับ นั่นนะคลึ้มไปหมดเลยนะครับสีเขียววิ่งว่อนไปหมดเลยให้ฝนเยอะมากโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยทุกจังหวัดเลย แต่ผมจะบอกกับพี่น้องว่ากระแสลมมรสุมในช่วงนี้ความชื้นในเนื้อลมนั้นมันน้อยกว่าปกตินะครับ จากเหตุผลอะไรครับก็จากเหตุผลที่ผมได้บอก กับพี่น้องไปเมื่อวานนะทั้งการดึงความชื้นแล้วคลายลมจมแห้งออกมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะฮะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับภาพเป็นแบบนี้ครับแล้วก็พี่น้องมอง ทางทะเลอันดามันสิครับฝั่งซ้ายมือฮะ กระแสลมล่างหมุนตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับคล้ายแอนตี้ไซโคลนนะฮะเป็นลมจมแห้งความชื้นน้อยนั่นก็เพราะอะไรครับก็เนื่องจากว่ามีลิ่มความกดอากาศสูงยังคง แผ่ขึ้นมานะครับแผ่ขึ้นมาปกคลุมเป็นระยะระยะนะฮะ อีกทั้งกระแสลมระดับบนก็กลับมา เริ่มปวนแปรแปรปรวนด้วยกำลังอ่อนเหมือนเดิมดังนั้นด้วยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับพี่น้อง ฝนที่จะตกในพื้นที่นั้นจะลดหายนะฮะจะลดลงหรือหายไปหรือไม่เป็นไปตามโมเดลคาดการณ์กว่าปกติประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมเอาแต่มองโมเดลแล้วก็พูดไปตาม นั้นเหมือนกับใครๆทั่วๆไปก็จะ มีฝนมากมายก่ายกองตามโมเดลพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านน่าจะทราบดีครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผมอยู่แล้วนะมันขัดใจผมอยู่แล้วนะเพราะทุกครั้งเราก็ต้องมองส่วน ถึงปัจจัยตัวแปรส่วนประกอบแล้ว การวิเคราะห์ลมด้วยนะฮะแต่ทั้งนี้ผมก็จะพูดไปตามโมเดลนะครับ จากที่เห็นนะฮะสำหรับจังหวัดที่มีโอกาสฝนตกในวันนี้พี่น้องก็ลุ้นเอานะครับเหตุผลโอกาสในการยกตัวตกของฝนก็ได้บอกคร่าวๆกันไปแล้วนะฮะ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูน ลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิ ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเห็นไหมครับพี่น้อง โมเดลให้พื้นที่นะฮะ อีสานนะตกทุกจังหวัดเลยฮะ อ่ะพี่น้องบางคนบางผมยังคิดเลยเอ๊ะนี่มันล้อเล่นกันหรือเปล่านะฮะช่วงนี้ทำไมเรดาร์การจับความชื้นกับดาวเทียมแจ้งระบบลมมันไม่สัมพันธ์กันนั่นเองฮะ พี่น้องก็ลุ้นเอาละครับ พื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง พื้นที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลสงขลาพัทลุงปัตตานียะลานราธิวาส โดยในพื้นที่เพื่อนบ้านของเรานะฮะสปลาวฮะพื้นที่สปลาวก็เช่นกันนะครับวันนี้ น่าจะเจอความแปรปรวนของลมระดับบนนะฮะฝนก็ไม่น่าจะเข้าตามโมเดลแบบหนาๆแบบที่เห็นเนี่ยครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณแขวงพงสาลีบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซไซยบุรีเวียงจันทร์หัวพันเชียงขวางหลวงพระบางบริคำไซ คำม่วนสวรรณเขตสารวัน อัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้อง วันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ